เสื้อค่ะ เสื้อผ้าไหมสีแดงค่ะ คุณลูกค้าขาสวยไหม คอวี แขนกลีบบัวค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ตามรอยคุณลิซ่าตามรอยคุณลิซ่าสวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาเพียงแค่เราเนาะตัดเป็นคอวีนะคะ คุณลูกค้าขา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาเนาะร้านตัดเสื้อที่เร็วที่สุด ร้านตัดเสื้อที่เร็วที่สุดค่ะ คุณลูกค้าค่ะกล้าท้าเลยมาเลยนะ <laughs> จัดส่งสินค้าภายใน เจ็ด วัน จัดส่งสินค้าภายใน เจ็ด วันนับจากวันที่คุณลูกค้าโอนมัดจำเข้ามานะคะ สั่งตัดเสื้อนะคะโอนมัดจำห้าร้อย บาท สั่งตัดเสื้อโอนมัดจำห้าร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าขาและที่สำคัญนะเสื้อนะคะ เสื้อของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยสำหรับนะคะคุณลูกค้านะคะ ทางช่องทาง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ได้ราคาพิเศษอย่างนี้เลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยเนาะตัวนี้เป็นกระดุมปั๊มเป็นกระดุมปั๊มที่ใช้ผ้า ที่ใช้ผ้านะคะ ที่ใช้ตัดเสื้อนี่ปั๊มให้เป็นเนื้อเดียวกัน เป็นห่วงแบบนี้คุณลูกค้าขาสวยมากคุณลูกค้าจ๋าสวยพรีเมียมสุดๆสวยพรีเมียมสุดๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทอเห็นไหมเนี่ยค่ะเหมือนคุณพี่นะคะที่ที่ซื้อผ้าตัดเสื้อไปนี่แหละสีนี้เลย สีแดงนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะสีแดงสวยมาก สีแดงสวยมากเลยค่ะ คุณลูกค้าขาสวยไหมคอวีเนาะก็ทำให้หน้าเราแบบว่าเนาะวีนิดนึง <laughs> ลดความตันนิดนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะวันนี้นุ่มใส่แบบเนาะเป็นคอจีนตั้งเป็นคอจีนตั้งนะคุณลูกค้าค่ะ เราก็ใส่ได้หลากหลายแบบหลากหลายบุคลิกเห็นไหมอันนี้ก็เป็นทรงหนึ่งนะคะ ที่นุ่มตัดใช้สีขาวโอโมตัดใช่ไหมเป็นทรงนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าขานี่เลย สวยไหม สนใจสั่งตัดได้นะคะ สนใจสั่งตัดได้นะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าสะดวกโอนมัดจำห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้านะคะ แจ้งรอบอก ความยาวเสื้อ ความยาวแขนนะคะ คุณลูกค้าขาไม่ยากเลย ง่ายๆ สบายๆค่ะ เหมือนคุณพี่อาจินนะคะ คุณพี่อาจินนะคะ คุณลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยค่ะ อยู่อำเภอสะเดานะคะ จังหวัดสงขลาค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าขอบพระคุณพี่มากๆเลยนะ ที่พี่สั่งตัดเสื้อนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คอวีนะคะ เป็นคอวีนะ เป็นกระดุมปั๊ม กระดุมห่วงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณกระดุมห่วง เป็นแขนกลีบบัวนะ คุณลูกค้าขาความยาวเสื้อแจ้งได้ อันนี้ความยาวเสื้อของพี่อาจินอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วเห็นไหมนุ่มอาจจะใส่ สิบแปด นิ้วใช่ไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เลยมา ก็แค่นี้เองค่ะ มันก็จะอยู่บนสะโพกบน อยู่ตรงสะโพกบน คุณลูกค้าขาความยาวแขน แปดจุดห้า ก็คือเท่าที่นุ่มใส่ ความยาวแขน แปดจุดห้า เท่าที่นุ่มใส่นะคะ คุณลูกค้าขาอก สามสิบแปด อก สามสิบแปด นิ้ว แค่นี้เองค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าวัดจากอกจริงใช่ไหม วัดจากรอบอกจริง วัดจากชุดชั้นในอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าใส่ยี่ห้ออะไร คุณลูกค้าก็ลองดูเนาะ ของนุ่มมาใส่ของซาบีน่าใช่ไหมมัน สามสิบสี่ อ่า สามสิบสี่ ปุ๊บ อ่า เวลาเราสั่งตัดเสื้อที่เป็นผ้าที่เป็นผ้าแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าต้องบอกกันว่าผ้าผ้ารุ่นนี้ไม่ยืดไม่หด ไม่ยืดไม่หดอยู่ทรง คุณลูกค้าค่ะ ไม่ยืดไม่หดอยู่ทรงนะคะ คุณลูกค้านะคะ ต้องบวกสองนิ้ว บวกจากอกจริงสองนิ้วก็คือนุ่มก็ใส่สามสิบหกเท่านั้นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ใส่หลวม ใส่หลวมกว่าตัวนิดนึงนะคะ เพื่ออะไรเพื่อทำให้เรานะคะ มีพื้นที่ดูมีพื้นที่ไม่รัดแน่นตึงการแบบว่าที่ใส่อวบๆแน่นๆเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่ามัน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 ทำให้เราแบบเสียบุคลิกภาพมันไม่สวยคุณลูกค้าค่ะมันไม่สวยนะคุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะนี่ใส่แบบนี้นะใส่แบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะตามที่นุ่มแนะนำเลยคุณลูกค้าลองดูคุณลูกค้าลองดูนะคะคุณลูกค้าค่ะลองดูนะลองดูลองตัดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราสักหนึ่งตัวก่อนก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเองค่ะคุณลูกค้าค่ะง่ายๆสบายๆเนาะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็จะได้เสื้อนะคะไปสวมใส่ด้วยเห็นไหมบริเวณแขนเราก็จะต้องมีพื้นที่เหลือเห็นไหมคะคุณลูกค้าขาวงแขนวงแขนก็ต้องมีพื้นที่เหลือนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่รัดๆคุณลูกค้าเห็นไหมมันก็จะยิ่งทำให้แบบว่าเป็นเน้นสัดส่วนเป็นเน้นสัดส่วนทำให้มันดูใหญ่ดูแบบแน่นนะคะคุณลูกค้าคะไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะคุณลูกค้าขาในการนะคะเลือกตัดเสื้อในการเลือกตัดเสื้อนะคะคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยได้เลยคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าทางร้านของเรานะคะปรับลักษณะปรับโครงสร้างเนาะปรับลักษณะปรับโครงสร้างลองดูค่ะลองสวมลองใส่นะคะเสื้อจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราดูนะคะคุณลูกค้าค่ะสนใจสั่งตัดเสื้อโทรมานะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดลองตัดสักหนึ่งตัวก่อนค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าไม่ชอบแบบแขนสั้นที่นุ่มใส่ความยาว แปดจุดห้า คุณลูกค้าก็สั่งเป็นแขนสามส่วนที่ความยาว สิบเจ็ด นิ้วได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะความยาวเสื้อนุ่มมาใส่แบบ สิบแปด นิ้ว สิบแปด นิ้วเพราะว่าจะเป็นทรง crop แล้วโชว์ตรงหัวซิ่นพอดีจะเป็นทรง crop และโชว์ตรงหัวซิ่นพอดีนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะแบบว่าชอบใส่แบบว่ายาวลงมานิดนึงก็แนะนำอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วแนะนำอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วก็จะพอดีสวยพอดีมาตรฐานนะคะคุณลูกค้าค่ะความยาวมาตรฐานจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะในกรณีเสื้อนะแต่ถ้านะคะชอบใส่ทรงสั้นก็ใส่ สิบแปด นิ้วได้หรือว่าแจ้ง สิบเก้า ยี่สิบ ได้นะคะเผื่อกลัวว่ามันจะสั้นจนเกินไปเนาะคุณลูกค้าค่ะยังไงก็สั่งได้สั่งได้ทุกแบบนะคะสั่งได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการถ้าคุณลูกค้าลองสั่งตัดหนึ่งตัวเนาะแล้วถ้ามันแบบว่าตรงไหนหลวมไปอะไรยังไงนะคะคุณลูกค้าจดไว้เนาะจดไว้เพื่อตัดตัวต่อไปนะคะที่มีข้อมูลกันที่ชัดเจนเนาะง่ายๆสบายๆคุณลูกค้าค่ะ add ไลน์เข้ามาเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะเหมือนคุณพี่อาจินนะคะลองดูค่ะคุณลูกค้าค่ะลองสวมลองใส่นะคะเสื้อผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะพรีเมียมสุดๆตัดเย็บให้อย่างดีตัดเย็บให้อย่างดีนะคะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญคุณพี่บอกว่ารับกระเป๋าด้วยซื้อกระเป๋าด้วยหนึ่งใบราคาหนึ่งร้อยบาทราคานะคะหนึ่งร้อยบาทคุณลูกค้าค่ะน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะใส่นะคะใส่กับใส่โทรศัพท์นะคะด้านหน้านะคะใส่กับใส่ธนบัตรใส่เงินได้เลยคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะด้านในนะคะซับโฟมอย่างดีซับโฟมกันกระแทกอย่างดีใส่โทรศัพท์ได้เลยและที่สำคัญใบใหญ่ด้วยใบใหญ่ด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะใส่ได้แบบโทรศัพท์ iPhone เลยเพราะว่ามันจะเป็นเครื่องสูงๆใหญ่ๆใช่ไหมคุณลูกค้าค่ะใส่ได้นะจ๊ะใส่ได้นะความยาวมากกว่า หกจุดห้า คือความยาวเจ็ดนิ้วความยาวเจ็ดนิ้วนะคะคุณลูกค้าค่ะใส่โทรศัพท์ได้ด้วยจ้านี่เลยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะราคาใบละหนึ่งร้อยบาทราคาใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสนใจสั่งซื้อนะคะสนใจสั่งตัดเสื้อนะคะสนใจสนใจ